รออะไร
แล้วยังมีหน้ามา take away อีกเหรอ
อืม อายอ่ะ น้องคะขอกล่องเดี๋ยวพี่ไม่ต้องทำเดี๋ยวทำเอง
น้องงง น้องงง
เอากล่องมาเดี๋ยวเก็บเอง
น้องทำหน้าอย่างนั้น
เพื่อความจะได้ไม่ต้องอาย
น้องคะ
เพราะว่าหยิบไปนะพี่อาย
น้องหยิบไปอ่ะพี่อ่ะละอายแก่ใจเพราะฉะนั้น
น้องหยิบไปอ่ะพี่อายแต่น้องเอากล่องมาเดี๋ยวพี่ใส่เองเพราะน้องก็
น้องเอาแค่เอากล่องมา6 ใบ
หกใบแล้วน้องออกไปยืนข้างนอกเดี๋ยวพี่จัดการ
น้องอย่าหันมามองพี่
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไฟดับก็ดี
พี่เป็นคนจับเอาเอง
พอไฟดับปุ๊บพอไฟเปิดปุ๊บ
ทุกอย่างจะหายไป
ทุกอย่างมันจะหายไปหมดพร้อมตัวพี่
ไม่ ไม่
ไม่สรุปแล้วคืออันเนี้ยเขาเรียกว่าตลกบริโภคของจริง
ตลกแดก
อีโดตลกแดก ใส่อะไรก่อนถามหน่อยดิใส่ไว้ปะใส่ไปปะ ทำไมตั้งแต่กินเสร็จนะกูหัวเราะไม่หยุดเลยมันมีแต่มุกขำฟิวขำอยากหัวเราะตาเยิ้มนอนไม่ง่วงไม่อะไรเลยอ่ะ
สรุปอันนี้อยู่ที่ร้านอะไรเนี่ย โอเค
ไม่ได้กินอะไรเลยนะ วันเนี้ยกัญชาล้วนๆ นี่อะไรหล่น
สรุปไปขอกล้องเขาไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ ขอสิ
แค่นี้เองรู้
รออะไร ย่าแม่เองขอสิถ้าไม่ขอไม่ใช่แม่แก บอกว่าถ้าไม่ให้น่าเกลียดอ่ะ
เออ
ก็บอกว่าเดี๋ยวขอใส่ห่อกลับไปให้น้องหมาที่บ้าน
อันเดียบ่อยอันเดียเจอบ่อย
แล้ว ไม่เราขอเสร็จปุ๊บ
ตอนทำร้านอาหาร
เรา ขอเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าขอน้ำจิ้มด้วยนะจ๊ะ แล้วพนักงาน
พอดีน้องมากินจืดไม่ได้
เขาก็จะงงเราก็จะบอกว่าพอดีน้องหมาเขาชอบจิ้มน้ำจิ้มด้วยจ้ะ อันไหนที่มันเย็นก็ช่วยอุ่นให้ร้อนด้วยนะจ๊ะน้องหมาก็จะชอบ
แต่จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วอะน้องคน แต่จริงๆอะกูเองไม่ได้หมาที่ไหนหรอกกูไม่ได้เลี้ยงหมา
กูเอง ปรากฏมาถึง
ปรากฏมาถึง ค่าถุงที่ใส่ห่อกลับบ้าน5,000
ค่าเด็กเอาเอง
ค่าเทคเอาเวย์5,000แดกฟรีไอ้กินฟรีแต่ค่าเทคเอาเวย์5,000
รอบหน้าจะได้มารีวิวแบบ
รอบหน้ามึงอย่าหวังเลย ทั้งห้องน่ะทั้งค่าห้องทั้งค่าแดก มึงอย่าหวังจะได้นัดมานอนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี
เกินพอ
ครั้งสองก็เกินพอ ครั้งแรกยังพอเยียวยาได้ครั้งสองกูก็อุตส่าห์ให้อภัยมึงละ มึงก็ยังจะไม่รู้จักว่าแบบเขาให้อภัย เกินพอแล้ว ไม่มีละครั้งสามอะ จบละ
เขาอาจจะชอบความเป็นตัวของเรา
จบแล้วล่ะครั้งสาม
เขาชอบเพราะเราเป็นเรา เขาไม่ได้ชอบเพราะเราเฟก
เต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่เขาบอกว่า
เพราะไหนๆครั้งนี้ก็จะไม่มีครั้งหน้าละ
เขาดูเรามานานเขารู้ว่าเราเป็นคนตลก
เป็นคนตลกบริโภค วันนี้เว้ยประกาศท่านผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไป
เลย
เลย
ไม่รู้อีกอะทางผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไป
กำลังจะเดินทางไป เลย
เลย
แล้วไม่มีคำว่าจังหวัดเลยนะ
เออเออทำไมเขาไม่พูดคำว่าจังหวัดเลยวะ
คุณฟังแล้วกูขำมากเลยอ่ะ เออ เออท่านผู้โดยสารเสียงอ่อนเสียงหวานด้วยนะท่านผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไป
ที่ก็เออเออ ผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไป
เลยแล้วอีคำว่าเลยอ่ะคือแบบว่าเหมือนแบบกูหมั่นมานานแล้วว่ากูหมั่นเออมึงไปเลย
เลย มึงไปเลยมึงไปเลย
เนี่ยนะ อ้วว่าสายหรือว่าสายไหม
ไม่ ไม่ใช่
ไม่หรือว่าสายไหม
มันนานไป
ไม่กัญชาหรือว่าสาย <laughs> อ้วสายนะ
กูไม่แอบละ
ไม่แอบละ
เป็นตัวของตัวเองอ่ะ
เป็นตัวของตัวเองแล้วเนาะ
ใช่
ลุกเลยไหม ลุกเข้าไปดูเลยไหม
หรือเขาไปช่วยจัด
ลุกเข้าไปช่วย
ใส่กล่อง
กำลังปรึกษากันอยู่
เอ๊ะหรือว่าเขาขับไปซื้อกล่องอยู่เพราะไม่เคยมีใครใส่
เขากำลัง กูว่าที่นี่ไม่มีใครใส่ หรือว่าเขาไปปรึกษา GM อยู่
ผมว่า
ว่าจะคิดเท่าไหร่ดี <laughs> ค่ากล่องอ่ะ
นานจริงเนี่ย
เขานึกว่าเราให้เขาใส่กล่องเราให้เขาเอากลับบ้านเปล่า เพราะเขาไม่เคยเจอแบบนี้ไง
ไม่รอบสองจะมีรอบสามจะมีไหมเนี่ย
อุ้ย
กล้าไหมไม่ มากล้าไหม
กล้าสิ แม่แกเอง มันทำไมต้องไม่กล้าด้วยวะ
เขามาอย่าง
แต่จะพิมพ์ไปบอกว่านี่ผู้จัดการเซย่า <laughs> จะไม่พิมพ์ว่าไม่หมาหมาเซย่าแล้วนะจะพิมพ์ไปว่านี่ผู้จัดการเซย่าค่ะ ค่ะ
เขาบอกสักครู่นะครับ
เออเขารู้ไง เขาได้ยินหมดแล้ว มึงไม่ต้องแอบแล้วกล้องอะ
มีกล้องวงจรปิด
พอเขาเห็นเราเดิน
สามตัว
พอเขาเห็นเราเดินเข้ามาปุ๊บในกล้อง เขาเปิดเสียงสุดเลย เพื่อจะได้ยินชัดๆเว้ยเผื่อบางทีอีนี่กระซิบกระซาบ
ไม่มึงเครื่องดักฟังอยู่ตรงนี้
โนเครื่องดักฟังอยู่ใต้โต๊ะ กูว่าอีเนี่ยแหละอีตัวเนี้ยแหละกูว่าอีตัวเนี้ยแหละเนี่ยกูเริ่มชักสงสัยแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ยตลกอ่ะ เนี่ยเซย่าเป็นคนปั้นมาให้ตลก
มึงเกิดก่อนกูนั้น แล้วมึงปั้นกูงั้น เธอเจ้อ
เฮ้ยแต่มันนานจริงนะน้องพอดีพี่ปวดท้องเดี๋ยวพี่กลับห้องก่อน
เออ เออเพื่อนมารอเข้าห้องไม่ได้
เออน้อง
แล้วมึงไปคนเดียวไม่ได้เหรอ มึงปวดท้องคู่เลยเหรอ ท้องติดกันเหรอ อันนี้คือคำถามในใจของน้อง
ของน้องแต่น้องไม่กล้าพูด
แล้วกูถามแทน เพราะกูรู้ว่าเขาอยากถาม โอ้ยหมดมุกแล้วว่ะ
น้องพี่หมดมุกแล้วนะ
น้องพี่หมดมุกแล้วว่ะ
ยังไม่ได้
น้องในห้องเขาดูไอ้กล้องวงจรปิดกับเขาเลิกขำแล้ว
เขารู้ผ่านมือถือเขาอยู่บนโรลส์รอยซ์หรือไม่ก็บนปอร์เช่
เออนั่นแหละ เออ แกหมายถึงคุณเอกเหรอ แก อายอ่ะ
อายทำไม
เขาคงดูหรอกว่าเราอ่ะจะทนรอได้นานแค่ไหนเขาลองใจเราเป็นบางคนอ่ะเขาบอกน้องไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไม่เอานะ
เออ ใช่ แต่
แต่กูจะทนกูทนได้สีทนได้ เพราะสียังไม่ง่วง อืม บอกไม่ต้องก็ได้มา เกรงใจ
นี่เก่งจัง
เกรงใจจริงๆแกบางอันที่มันไม่ดีอะตัดออกนะอย่าเอาไปลงอายเขา
อย่าตัดออกหรืออย่าตัดเข้ามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
วิ
คิวมาแล้ว
อายอ่ะ
น้องคะ น้องคะ ลองช่วยฮิว ไปให้พ้นกล้องวงจรปิดได้ไหม พี่อาย
น้องช่วยดูให้มันพ้นกล้องวงจรปิดอะให้กล้องวงจรปิดมันไม่เห็นนะ
ไปทางนู้นนะไม่เห็นไม่ได้มันมีกล้อง
ไม่น้องคุย
มันมีกล้องอยู่ตรงนู้น
ไม่
มันมีกล้องอยู่ตรงนี้
ไม่น้องคุยกับเราเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าอันนี้ของเราไม่ใช่ไม่ใช่
น้อง น้องเดินไปเลย
น้องเดินไปเลยให้พ้นกล้องไปก่อน
พี่อายน้องเดินไปก่อน พี่จะเอาคนนี้มาพาไปด้วย
อย่าลืมอันนี้ไปเป็นอนุสรณ์
พี่จะเอาไปเป็นอนุสรณ์เนี่ยชาลาน้ำมันซิปเนี่ย
น้องงงน้องงงน้องบอกเขาจะเอาไปล้างแล้วไปใส่ไป
น้องเดินไปสิเดินไปสิ บ้าเหรอเขาทิ้ง เดินน้องเดินไปที่กล้องพ้นกล้องเร็ว
แกฉันออกไปทุบไอ้ที่ดักฟัง
น้องขอบคุณมากนะคะ
กล้องตรงไหนอีกปะวะ
มีกล้องมีกล้อง
อุ้ยตายแล้วมีทุกที่อีก
มีทุกจุดเลยเหรอน้องรีบส่งมาเร็วเดี๋ยวซ่อนๆอย่าทำให้คนเห็น
โอเคขอบคุณนะคะ
น้องขอบคุณนะพี่ เอามาด้วยเห็นไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ
นี่ขอบ
นี่ว่าใช่นะ
ฮะ
แต่ลาชู
รู้ว่าใส่ไหม รู้ว่าใส่
เขาปิดหมดแล้วเนาะ
ปิดหมดแล้ว
หรือว่าจะโดดน้ำ <laughs> เพื่อจะหาย ลองโดดน้ำสระไหม
ถ้าหายนะก็แปลว่าใส่
เพื่อจะหาย
ถ้าหายก็แปลว่าใส่
ไหนดูดิกี่กล้อง
ย่าให้มันพ้นกล้องก่อนจะไปดูอะไรบนห้อง
ให้มาให้มันพ้นกล้องก่อน
อุ้ย
ให้มันพ้นกล้องก่อน
อุ้ย จุดจริงๆด้วยอ่ะ
ให้มันพ้นกล้องก่อน
กล้องทุกจุด
ไอ้นี่มีไหมเนี่ยโอ้ยหลอนโอ้ยโอ้ย ยืนบังไว้ยืนบังไว้
กล้องทุกจุดจริงๆด้วยอ่ะ หลอนละกู
ให้มันพ้นกล้องเปิดมาเจออีก
ว่าไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวแล้วนะมันมีความหลอนเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
โอ้ยให้มันพ้นกล้องก่อนโอ้ยตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะเจ้าค่ะเอ้ย
อุ้ย
ทำไงดีทำไงดีโอ้ยแล้วห้องก็สวยสวยดูสิ
ห้องก็สวยไปทำตัว
ทำตัวไม่สวย
ฮะเขาล็อกเขาไม่ให้เข้า
เปิดค่ะเปิด เขาล็อกไม่เขาล็อกระบบ
เขาล็อกแล้วเขา
บอกว่าสองแม่ลูกนี้ยึดไว้ยึดไว้
บอกไม่ให้เข้าแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อแต่จี
อ่าได้ได้ได้โอเค
เอ้า
จะเลิกเล่นตลกเชิญยิ้มกันได้ยังฮะจะเลิกเล่นจะเลิกอยู่วงเชิญยิ้มได้ยัง โอเคค่ะ
ฉันอยู่วงกระทะร้อนเว้ย
อ่าโชว์ห้องนิดนึงโชว์ห้องนิดนึง
โชว์ดิก็โชว์ดิ
อ่ะเร็วๆสิมันนี่
เอากูถือมั้งไหมให้กูถือคนเดียวแล้วมันก็ไม่ถือเลย
เร็วๆสิ
คนที่อายคือกู
ทะเดม แนมแนม
โอ้แล้วเขาจัดมาซะสวยอะแก
ก็ใช่ไงเขาเอาเวลาจัดอยู่
เออแล้วก็ไปเร่งเขา
ไม่ได้เร่งนะจ๊ะ
น้องเขาก็หวังดี
ไม่เร่งจะหนู
อุ้ยอิ่มมากเลยอะ อิ่ม เหนื่อยด้วย
โอเคปิดนะ
กินจนเหนื่อยเลยอะหัวเราะก็เหนื่อย อ้าวกระเป๋ามีอีกใบนี่